สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง OumInSweden วันนี้อุ้มจะพาทุกคนเดินรอบบริเวณโรงเรียนมัธยมค่ะ เป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอที่อุ้มอยู่ นี่คือตึกของโรงเรียนมัธยมปลายนะคะ มาเดินชมกันต่อเลยค่ะ ตึกสีเขียวๆนี้นะคะ ตึกใหญ่ๆอันนี้เป็นตึกของวิชาชีพค่ะ จะเป็นวิชาช่างกลช่างยนต์ และเป็นวิชาเกี่ยวกับโรงงานค่ะ ถ้าเกิดว่าเรียนจบมาก็สามารถไปทำงานที่โรงงานได้เลยค่ะ มาเดินกันต่อค่ะ ตึกสีขาวๆด้านหน้านั้นนะคะ เป็นตึกวิชาชีพผู้ช่วยพยาบาลค่ะ ที่นี่นะคะ คนไทยเรานะคะจะนิยม แล้วก็เรียนวิชาผู้ช่วยพยาบาลกันซะส่วนใหญ่ เพราะว่าที่สวีเดนมีบ้านพักคนชราทั่วทุกเมืองนะคะ เรามาดูบริเวณรอบๆของตึกมัธยมปลายกันค่ะ ตึกเขาดูทันสมัยนะคะ ดูคลาสสิก แต่ว่าเขาดูใหม่ก็จริงค่ะ แต่อายุเขาไม่ใช่น้อยแล้วนะคะ มาเดินกันต่อเลยค่ะ เห็นถังสีเขียวๆนี้ไหมคะ ทุกคนสงสัยไหมว่ามันคือถังอะไร เดี๋ยวอุ้มจะมาเฉลยให้ดูค่ะ มาดูกันเลยว่ามันคืออะไรค่ะ เปิดได้เลยนะคะ นี่คือหินกรวดค่ะ เอาไว้ทำอะไรนั่นเหรอคะ เวลาหิมะตก หิมะจะปกคลุมถนนใช่ไหมคะ จะทำให้ถนนลื่น เขาก็เลยจะต้องมีหินกรวดนี้เอาไว้โรยนะคะ ทั่วทุกบริเวณพื้นที่เลยนะคะ เพื่อที่จะให้เราเดินได้สะดวก ไม่ลื่นหกล้มค่ะ การอยู่ที่เมืองหนาวมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ หิมะสวยก็จริงค่ะ แต่ก็มาพร้อมความลำบากและความหนาวเย็น มาเดินกันต่อค่ะ ตึกฝั่งนู้นนะคะ เป็นตึกของมัธยมต้น ตึกสีส้มๆตรงนี้นะคะ บรรยากาศดูสวยงามไหมคะ แต่สังเกตต้นไม้ไหม เขายังมีแต่กิ่งกับก้านนะคะ ต้นไม้ยังไม่ผลิใบค่ะ เพราะยังเป็นช่วงฤดูหนาว มีอยู่ต้นเดียวที่เขาทนความหนาวได้ก็คือ ต้นสนนี่แหละค่ะ เขาจะไม่ร่วงเลย เขายังคงใบไว้อยู่เหมือนเดิม โรงเรียนนี้บริเวณกว้างพอสมควรเลยค่ะ เรามาเดินกันต่อเลยค่ะ เราไปดูฝั่งนู้นของตึกมัธยมต้นกันนะคะ ยังพอมีหิมะหลงเหลือให้ได้เห็นนะคะ แต่ก็เขาเริ่มละลายกันหมดแล้ว หิมะยังคงหลงเหลืออยู่บ้างนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าอากาศยังมีความหนาวอยู่นะคะ ยังไม่ได้อุ่นขึ้นเลย ช่วงเวลาที่อุ้มพาทุกๆคนเดิน เป็นช่วงเวลาเย็นของที่นี่นะคะ ประมาณ 16:30 น.พระอาทิตย์กำลังเริ่มจะหย่อนคล้อย ท้องฟ้าก็เลยเป็นสีทองค่ะ ท้องฟ้าฝั่งนี้จะเป็นสีทองและออกจะเป็นสีขาวเยอะกว่าสีฟ้าใช่ไหมคะ เราจะเดินไปดูฝั่งทางนู้นนะคะ ว่าสีของท้องฟ้าจะเป็นสีอะไร นี่เป็นโต๊ะปิงปอง เอาไว้ให้เด็กๆได้เล่นตอนช่วงพักเบรกพักเที่ยงค่ะ ทีนี้อุ้มพามาเดินตรงนี้นะคะ ทุกคนจะสงสัยอีกไหมเอ่ย ว่าไอ้เหล็กๆตรงนี้ที่เรียงรายกันเยอะแยะขนาดนี้ เขาเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวอุ้มมาเฉลยให้ทุกคนได้รู้ค่ะ นี่คือที่จอดรถจักรยานนะคะ ที่เราเห็นเป็นรูๆตรงกลาง เวลาเราจอดรถจักรยานเราเอาล้อนะคะ สอดเข้าไปตรงรูกลางๆตรงนี้ แล้วเขาจะยึดไม่ให้รถจักรยานล้มเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใช้ขาตั้งค่ะ มาเดินกันต่อค่ะ ฝั่งนี้เห็นไหมคะ ท้องฟ้าจะมีสีฟ้าเยอะมาก ฝั่งเมื่อกี้นี้ที่เราเดินผ่านมา ท้องฟ้าเป็นสีทอง ท้องฟ้าผืนเดียวกันนะคะ แต่คนละสี ตรงนี้จะเป็นสนามเด็กเล่นสำหรับเด็กๆนะคะ แล้วก็ที่เห็นฝั่งกระโน้นนะคะ ก็คือสนามฟุตบอล เห็นตึกสีส้มๆตรงนี้แล้วทำให้นึกถึงหนังอยู่เรื่องหนึ่ง พอจะนึกออกไหมคะว่าหนังเรื่องอะไร อุ้มนึกถึงหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ ตึกเขาจะคล้ายๆกันเนาะ ต้นไม้นะคะ สูงใหญ่ มีทุกพื้นที่ของ sweden เพราะ sweden อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ต้นไม้และก็แม่น้ำค่ะ แม่น้ำลำคลอง ตรงนี้จะเป็นสวนหย่อมนะคะ ไว้ให้สำหรับเด็กๆได้นั่งพักกัน มีเก้าอี้อยู่ทุกมุมนะคะ สวนหย่อมเขาก็ทำไว้ได้น่ารักดีนะคะ เล็กๆน่ารัก แต่ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงไม่มีดอกไม้ เพราะว่ายังเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ ยังปลูกดอกไม้ไม่ได้ จะปลูกดอกไม้ได้อีกทีก็คือช่วงฤดูร้อน ทุกมุมเมืองของเมืองที่อุ้มอยู่นะคะ เขาจะมีสวนหย่อมค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่ของอำเภอเขาจะมาปลูกดอกไม้สวยๆไว้ทุกพื้นที่เลยค่ะ มาเดินกันต่อเลยค่ะ เดินไปเรื่อยๆด้วยกันนะคะ เราจะเดินไปฝั่งด้านหน้าของโรงเรียนแล้วนะคะ นี่เป็นด้านหลังนะคะของโรงเรียน อุ้มมาอยู่ที่ sweden อุ้มจะเป็นคนชอบถ่ายภาพท้องฟ้ามาก เพราะท้องฟ้าจะเปลี่ยนสีตลอดเวลา ตึกสีส้มๆตรงนั้นนะคะ เป็นตึกฟรีทีดแล้วด้านชั้นล่างนะคะ จะเป็นวิชาชีพ สอนให้เด็กทำอาหารค่ะ วิชาคหกรรมเนาะที่บ้านเราเรียก ส่วนตึก 2 3 4 ตึกฝั่งตรงนู้นนะคะ ก็เป็นตึกวิชาชีพเหมือนกัน เป็นวิชา เย็บปักถักร้อย วิชา ช่างไม้ค่ะ แล้วก็ตรงกลางนั้นก็จะเป็นตึกของห้องครัวใหญ่เลยนะคะ ไว้ให้เด็กได้ทำอาหาร และเขาจะจำลองร้านอาหารไว้ตรงนั้นด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของโรงเรียนแล้วนะคะ อุ้มก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาเดินเป็นเพื่อนอุ้มในวันนี้ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ คลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ และอุ้มก็ฝากนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้อุ้มด้วย เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้อุ้มได้ทำคลิปต่อๆไป และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้นะ อยากให้อุ้มทำอะไร อยากให้อุ้มไปไหน ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ถ้าอุ้มสามารถพาเพื่อนๆไปได้ พาเพื่อนๆได้เห็นอะไร อุ้มจะพยายามนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ